แต่ว่าบ่อยากสนับสนุนความรุนแรงความหมายนะ
แม่น
แต่ว่า
ตักเตือนความรุนแรง
ทางเจ้านี่ระงับอารมณ์ตอนที่อันนั้น
ตักเตือนความรุนแรงบ่าวเทิดแล้วก็ตักเตือนความรุนแรงสาวใบบ่ให้ทำลายข้าวของน้ำได้บ่าวพ่อแผดเอ้ยพ่อน้องแผดเอ้ย
คอยเน้นบ่อนนั้นไอ้เทิดเลย โอ้ย
ตักเตือนผู้เดียวบ่ได้เลย
นายสองคนอยู่ล่างอันนี้เด้
เขาสิปล่อยไปตีกันอยู่กกละเมินเลยดินี่
ต้องบอกกับสองคนยังเป็นคัก
ได้ไอ้เทิดได้เพราะว่าในเมื่อคอยสิถามเจ้าจากหัวใจในลูกผู้ชายคือกันเด้อแบบว่าห้ามตัวคอยละห้ามตัว เอฟ ซี เบิดคู่คนได้นี่เจ้ามีความรู้สึกแนวใดกับสาวใบในตอนนี้
ยังหักแพงบ่นะ
ยังหักแพงบ่หรือว่าแบบใดนะ
ก็ฮักแพงหั้นแหล้ว
แน่
อืม
ถือว่าสองคนนี่ยังหักแพงกันดี
หักแพงกันอยู่
นะ
เรื่องหักเรื่องแพงนะหักมือแล้วเราให้แล้วก็ให้คือเห็นแล้ว
เอฟซี เอ้ยแต่ว่า ทางบ่าวเทิดนี่ได้เฮ็ดผิดแล้วเมื่อกี้นี่นะถ้าญาติพี่น้องเพิ่นหรือว่าผู้ที่หักแพงสาวใบเบิ่งเห็นนี่อาจสิบ่งามอยากให้บ่าวเทิดนี่ปรับตัวแล้วก็
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนบัดสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าพอน้องแพรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะคลิปอ่าเมื่อกี้นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะมีการเถียงหรือว่าการเว้ากันหุ่นเฮเว้าเสียงดังแน่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้อันนั้นดอกทีมงานก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าความเข้าใจมันแตกต่างกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าพ่อน้องแฝดเห็นอ่าบ่เธอเฮ็ดแบบนั้นก็อยากตักเตือนเราหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่อยากให้เราเฮ็ดอีกเพราะว่ามีเทื่อหนึ่งมันจะมีเทื่อสองเทื่อสามนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็อ่านี่แน่พี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานก็ตักเตือนกับบางดีกันทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นห่วงกันทุกคนนั่นแหละแต่ละคนก็ได้แต่ว่าพอน้องแฝดเห็นแบบนั้นแล้วมันอันนั้นน่ะนะพี่น้องเอ้ยมันบ่ดีอะนะพอแฝดเห็นแบบความรู้สึกมันนั้นจักจะว่าจะใดละพี่น้องเอ้ยเนาะมันรู้สึกบ่ดีอะนะเห็นบ่เทิดอ่าเตะสบายนี่นะคาหูคาตานะมันมันก็อยากบอกแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็อดบ่ได้ใจร้อนแน่พี่น้องเอ้ยสมมุติว่าเห็นคนอื่นก็ย่าแบบว่าเขาตีลูกตีเต้าเขาก็ตีเกินเหตุนี่พ่อแพทย์ก็ยังหึนได้พี่น้องเอ้ยก็แม่นอยู่มันเป็นอ่าพ่อแม่ลูกเต้าเขานี่ก็พ่อลูกแม่ลูกนี่ก็ตามพี่น้องแต่ว่าโอ้บางเทื่อพ่อน้องแฝดก็หึนน้ำสูนน้ำนะเรื่องนี้อ่าแปลว่าตีเกินเหตุเกินผลอะไรก็ได้เนาะพี่น้องใส่ความรุนแรงกับพ่อแพทย์บ่มักปานใดอะนะแต่ว่ามันแบบคือเอาความรุนแรงตัดสินหั้นนะเนาะ อ่าเพราะว่าการเตือนสาวใบใช้ความรุนแรงว่าซั่นบ่ให้เลาทุบเลาตีมันแตกอิหยังก็โดยการที่ว่าทำลายเลาแบบนั้นก็พ่อน้องแฝดคิดว่ามันบ่เหมาะสมหั้นนะการที่ทำลายกันน่ะนะพี่น้องเอ้ยทำความรุนแรงหั้นนะอ่าความคิดมันสิแตกต่างกันเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ากับทางบ่าวคำไผเลาก็อันนี้แน่พี่น้องเลาก็คิดว่าบ่าวเทิดเตือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเตือนสาวใบบ่อยากให้เฮ็ดอีกบ่าวเทิดนี่ก็เป็นห่วงสิ่งของจุดนี้เราก็เข้าใจสิ่งของก็เนาะเราก็อยากอบรมทั้งสองคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้เข้าใจทั้งสองคนเรื่องนี้ก็ได้สิ่งของนี่เพิ่นก็เต็มใจให้แต่ว่าเออเพิ่นก็รู้อยู่ว่าสาวใบเลาเป็นแบบใดก็อยากให้เตือนดีๆเนาะบ่อยากให้ตีกันบ่อยากให้ทำลายกันนี่เนาะสมมุติว่าเลาเฮ็ดของสิ่งใหญ่มาอีกเด้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็แม่นอยู่เลาทำลายของสิ่งสิ่งที่ว่าใหญ่โตนี่เอ้าเจ้าสิบ่ลงโทษเลาอีกบ่สิบ่ถึงกับฆ่าเลาเลยบ่หั้นนะพ่อน้องแฝดเลยอยากเว้าหน่อยหนึ่งหั้นนะว่าบ่อยากให้เฮ็ดตัดสินแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพ่อน้องแฝดเว้าอันใดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสิได้ไปตั้งกล้องไว้นำทีมงานนั่นแหละให้ทีมงานอบทีมงานลมกับบ่าวเทิดไอ้ต่อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแนวใดก็ได้มามื้อนี้ก็บ่ปานใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสองคนเพิ่นนี่ก็ดีได้พี่น้องเอ้ยบ่าวเทิดนี่เลาก็ดีดีสำหรับพ่อน้องแฝดที่ว่าเรามีความอดทนหั้นนะแต่ก็แต่การที่เข้าข้างบ่าวเทิดเรื่อยๆไปมันก็สิเฮ็ดให้เราว่าเราถูกตลอดเดะพี่น้องเอ้ยเราอาจสิทำร้ายสาวใบก็ได้เราคิดว่าเราถูกตลอดเดะมีแต่คนอั่นเข้าข้างเราเดะว่าเราใช้ความอดทนสูงก็สูงอีหลีพี่น้องแต่ก็ให้ใจเย็นกว่านี้หั้นนะพี่น้องก็บ่อยากให้ทำร้ายเลาก็เย็นก็ถือว่าเย็นสุดแล้วเลาก็ได้แต่ว่าบ่อยากให้ทำความรุนแรงกันเว้าง่ายๆซะขอตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยมันมันบ่แม่นทางออกที่ดีหั้นนะสำหรับพ่อน้องแฝดว่า <sighs> ก็อันนี้พ่อน้องแฝดก็เว้าเพื่อมื้อหน้ามื้อในเด้บ่อยากให้ทำความรุนแรงต่อกันสองเทื่อแล้วเราว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ <sighs> ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเพิ่นก็อยากให้ทั้งสองคนมีบ่อนอยู่บ่อนเซาและฮักแพงกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแนวใดก็ได้เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็สิขอตัวลาไปก่อนเอ้ยสิไปตั้งกล้องนำทีมงานก่อนพี่น้องถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนพี่น้องต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะที่เว้าอ่าบ่สุภาพหรือว่าบ่ดีอิหยังก็ต้องขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาตักเตือนพ่อน้องแฝดได้พี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
อยากสนับสนุนความรุนแรงความหมายนะ
แม่น
แต่ว่า
ตักเตือนความรุนแรง
ทางเจ้านี่ ระงับอารมณ์ตอนที่อันนั้น
ตักเตือนความรุนแรงบ่าวเทิดแล้วก็ตักเตือนความรุนแรงสาวใบบ่ให้ทำลายข้าวของน้ำได้บ่าวพ่อแพทย์เอ้ยพ่อน้องแพทย์เอ้ย
คอยเน้นบ่อนนั้นไอ้เทิดเลย โอ้ย
ตักเตือนผู้เดียวบ่ได้เลย
นายสองคนอยู่ล่างอันนี้เด้
เขาสิปล่อยไปตีกันอยู่กกละเมินเลยดินี่
ต้องบอกว่าสองเด้อมันจึงคัก
ได้ไอ้เทิดได้เพราะว่าในเมื่อ คอยสิถามเจ้าจากหัวใจในลูกผู้ชายคือกันเด้อแบบว่าห้ามตัวคอยละห้ามตัว เอฟ ซี เบิดผู้คนได้นี่ เจ้ามีความรู้สึกแนวใดกับสาวใบในตอนนี้
ยังหักแพงบ่
ยังหักแพงบ่หรือว่าแบบใดนะ
จะหักแพงแล้ว
แน่
อืม
ถือว่าสองคนนี่ยังหักแพงกันดี
หักแพงกันอยู่
อืม
เรื่องหักเรื่องแพงนะหักมือแล้วเราให้เราก็ให้คือกันแหล้ว
เอฟซี เอ้ยแต่ว่า ทางบ่าวเทิดนี่ได้เฮ็ดผิดแล้วเมื่อกี้นี่นะ ถ้าญาติพี่น้องเพิ่นหรือว่าผู้ที่หักแพงสาวใบเบิ่งเห็นนี่อาจสิบ่งามอยากให้บ่าวเทิดนี่ ปรับตัวแล้วก็ขอโทษเพิ่นนำ
เออแม่นบ่บอสเลย
เพราะว่า
ให้มาคิดตัวนี้นะ
เรามาแล้วแต่ว่าถ้าเราอาละวาดนี่บ่มีไผห้ามถ้าเจ้าโดดมัดหรือว่าผูกไว้
เราลืมแล้วได้ฮะกินนี่เจ้าเห็ดกินนี่เราลืมนะ
ให้เทิดเลย ถึงเจ้าที่ เข้าใจว่าเจ้าเฮ็ดถูกแล้วเนาะเราระงับเหตุ ลงไม้ลงมือนะเมียแต่ว่ามันก็ออกสื่อออกอากาศทั่วโลกมันจนผิดกฎหมายเลยผิดบ้านเมืองนะว่าง่ายๆซะ
โดย ไอ้เธออยู่นี่อยู่
ความรุนแรงมันบ่มีสิ่งใดถึก
อ่า
อ่าเห็นบ่ว่าเธอเรามาเราห้องหาเจ้าดูได้
เพราะว่าสบายนี่เป็นอย่างเราจะเป็นแบบนี้เราขาดเจ้าบ่ได้เจ้าหู้บ่คอนี่
ให้เจ้า คิดเบิ่งหั้นนะบ่เถิด
สบายนี่ค่อยบ่ได้พร้อมเราได้นี่ค่อยพร้อมเจ้าพี่ได้ทางพร้อมนะเพราะว่า
ฮะ
เป็นอย่างจังว่าว่านั่นเพราะว่าเราสติบ่ดีเฮาก็อยากให้ใจเย็นเอากันนะ
ได้แล้วบ่เงินอุ้ย
ในเมื่อผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเฮา
ได้แล้วบ่เงินขายกี่ซี่
บอกเขาไปพาก็อยู่วัด
เดี๋ยวเรามาเราลองคุยกันเบิ่งดูเจ้านะ
ไปยังได้ยังได้ยังมาน่ะ
พอสิลงก่อน
ได้น้ำเย็น
โอ้ได้น้ำเย็นมาเด้
ขึ้นมาขึ้นมา
ลืมเลยกินนี่เอา
มานั่งใกล้เทิดเบิ่งนี่
ให้พ่อน้องแพทย์อบรมเลยบัดนี้พ่อน้องแพทย์
อบรมประสองเลยพอน้องแพทย์ป่ะนี่
แม่นพ่อเรามาพร้อมกันนี่จึง
นี่คือ
เอาให้บ่าวบอสอันนี้กันก็ได้เว้าก่อนก็ได้แล้วเราค่อยบอกค่อยหยังกันไกลก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค
คันว่าผู้เดียวแล้วมันสิ
กินอะไรยัง
ทีมงาน
กินบ้านี่
ที่ว่าเขาข้างผู้นั้นผู้นี้
กินบ้า
ง่ายนะ
ทีมงานเว้าก็คือกัน
เอาไป
ว่าเพิ่น
นี่
นั่นแหละพี่น้องเนาะก็มี
สิปรับ ความเข้าใจได้
ย่าเอาให้ไม่ออกนี่
เจตนาหวังดี เบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาหาสาวใบบ่าวเทิด
นี่ก็ให้เอาเอง
เอาวัดสิมาอีก
นี่ก็ได้
จะเสือก
แล้วเนาะ
บ่ว่าแต่พ่อน้องแฝดดอกพี่น้องเอ้ย
สบาย
เลย
ผู้ใดที่เข้ามาก็ได้หวังดีกัน
เจ้า
บอกกำไพแล้วก็หวังดีนั่นแหละ
เป็นได้คืออัน
ให้เรามานั่งนะจัง
พี่น้องเอ้ย
เว่าบ่ฮู้เรื่องเดี๋ยวนี้
ต้องถามทีละคนล่ะบอกทีละคนสอน
ตั้งสตินะติเจ้าก็ได้ฮู้จักกินยา
นั่งลง
สอน
แน่
กันเนาะ
แม่นมันจังนั้น
ยาที่ทีมงานเอามาให้นะ
ตามระเบียบว่าซั่นซะ
กินแล้วบอกมาเนี่ย
คือเฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นเฮ็ด
เจ้าอยากอยู่ มีความสุขอยู่บ่ครอบครัวให้เจ้านะ
แม่น คันว่าบอกแต่ผู้หนึ่งผู้เดียวบ่บอกอีกผู้หนึ่งมันก็จะเป็นไปบ่ได้
หรืออยากอยู่เอาแต่ใจตัวเองนี่บ่
เว้ย ทำมาเถิดผู้ เฮานำมาเกี่ยว
อ้าวเราลืมแล้วนะฮะ
บ่เกี่ยวไปได้คู่เป็นยังยังแตกคันว่าบ่เกี่ยวเอา
เกี่ยวจังได
เรื่องนี้ต้องให้เกี่ยว
อยากกินน้ำค่อย
นี่
พระให้ค่อยจะกินนี่นั่งเจ้าน้ำพระ
เอาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบอกเกี่ยวว่ะ
น่ะ
เรื่องนี้ก็บางที่เฮาอาจจะ บ่เคยเห็นอาจจะเป็นวิถีชีวิตของผัวเมียของแต่ละคนมันอาจจะบ่คือกันเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า
พอ เปลี่ยนคอยาสูบน่ะมันมากล้าเข่าน่ะ
ไม่ใช่เปลี่ยนนะ
โปอยู่นอกโป
มามันได้ไหม
เรื่องหักเรื่องแพงนี่หักแพงเนาะ แต่ว่าเกินความอดทน
แม่นเพิ่นเข้าใจเจ้าอยู่
เขายังหักกัน
มันบอกให้มึงออกไปหา
พยายามสู้และให้กำลังใจ
ออกไปหาไหมน้องชายมึงมันเป็นน้องชายกูนะ
มาตักเตือนแล้วก็ผ่าพังน้ำแม่แตวแล้ว
เฮ้อ เขามีอยากจะเว้านำแล้วว่ะ
เขาก็
ให้ได้สูบมา
บ่จักความเท็จเด้
บ่มี
เพราะว่าเรื่องพร้อมผู้นั้นผู้นี้นี่เฮาอาจสิ บ่พร้อมจากข้างเลยพี่น้องเฮาอาจสิ
ไม่ใช่ได้สูบ
เว้าความถูกต้องพี่น้องไอ้บ่อนใดมันถูกเฮาเอาบ่อนใดผิดเฮาทิ่มเรื่องของเรื่องพี่น้อง
ฮะ อ่อนเลย
เนาะ
แกเสื้อให้ค่อยได้กันอยากได้ยาสูบ
สบายแล้วก็อารมณ์เย็นแล้วกลับมาแล้ว
อ่ะ
ปกติไปปลอดตัวอีกแล้วได้หาพี่น้อง
อ่ะ
สิว่าจังได๋ เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาจังว่าบ่ให้การันตีว่าไผผิดไผถูกแท้
พูดขึ้นพูดขึ้น ไว้
บางทีชีวิตของเขาอาจสิเคยใช้แบบนี้
ชีวิตเขานั่นชีวิถีชีวิต
ฮันเดทายาให้ผัวให้เมียหา ทั้งทั้งที่
ที่ที่ทิพ
เว้าตรงๆถ้าคันเฮาบ่มานี่เพิ่นหอมแก้มกันเลยนี่พี่น้อง
ไหน
นี่คือเรื่องจริง เฮาอาจสิตกใจบ้าง ตอนที่เห็นแม่น
บ่เคยเห็นบ่
อาจสิหน้าหดหู่สลดแน่ โอ้ได้ข้าวต้มมาหลายแท้นี่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มีแต่ขนมมันมีข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ต้มขนมมาให้บ่เธอกิน
ขนม
อ่า อ่า บ่เทิด เจ้ารู้สึกในใดเจ้าลงมือกินนี่เจ้ารู้สึกอัน สบายใจแน่แล้วบ่เดี๋ยวนี้ รู้สึกผิดอยู่บ่ ฮะ เอาตอบข่อยนะรู้สึกผิดอยู่บ่กินนี่นะ ทั้งๆที่สบายบ่ทันได้อาละวาดเวลานั้นแต่เจ้าลงมือน่ะ
ขนมเคยมาอยู่ ขนมเขาแช่ตู้เย็นนะ
มันก็ผิดอยู่ให้เธอเลย
เนี่ยไว้อยู่นี่กาบนะกินไหม นี่นะนะ
เอาเอา กินกินถ้าเจ้าข่อยสิบ่รบกวนเจ้าละมีแต่ว่าปรับความเข้าใจกัน
ใจเปลี่ยนนะเอิญมานะแม่ทำมึงดีนะกูไม่ได้เอิญให้น้องมึงด้วยนะ
ข่อยสิได้จบคลิปลงซำนี้เด้อทีมงานเด้ออย่าตีกันเด้อทีมงานก็ได้ ไผเดือดใส่กันกินนี่
นี่
นักเลงประยานเด้อ
นี่นี่นี่คอยถ่ายไว้อยู่เก็บหลักฐานไว้อยู่
สองคนนี่บ่
ยังที่มีการตั้งข้องกองเชียร์กันอยู่ตรงนี้นะ
เพิ่นผิดใจกันแฮงบ่เด้อนี่
พี่แต่เก็บแห้งผู้หนึ่งพ่อผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้พ่อผู้หนึ่งคอยบอกนะเอามาโฮมกันแล้วจังเบ้าคอยบอก มันจะกล้าว่าลูก
ไผเป็นผู้ให้ไผเดี๋ยวนี้
กินไหม
เอ้าสบายดี
ผู้นี้ให้กับผู้นี้ผู้นี้ก็ให้ผู้นี้
นะ
มันบ่
บนหนาข่อยบ่ได้ให้นี่ฮะ
บ่แม่นบ่มีไผให้ไผดอกบ่บอส
บ่เหลือบ่เหลือ
อย่าเว้า
ข่อยบ่ได้ให้
หลัก
นะ
ไผหนาเลยนี่ฮะสบายดี
ฐาน
เจ้า ให้กันบ่
มันเฮ็ด ความคิดแล้วก็
ความคิดต่างกันเฉย
มันต่างกันซื่อเพราะว่ามัน
มัน ต่างบ่อนใด
ผู้หนึ่งคิดไปทาง ด้านหวังดีต่อผู้นี้ผู้นี้ก็หวังดีต่อผู้นี้อะนะแล้วผู้นี้ว่าข่อยเข้าข้างผู้นึงจะได้แต่ว่ามันก็
บ่แล้วหวังดีเบิดทุกคนนั่นแหล้วหวังดีให้อยู่นำกันนั่นล่ะ หรือว่าเจ้ามีภายใดภายหนึ่งต้องพร้อมบ่เด้อ
บ่บ่ได้มีภายใดภายหนึ่งดอก เพราะว่าความรู้สึกเนาะ แต่ว่าเรื่องว่าความรุนแรงนั่นไผก็บ่อยากใช้ดอกแต่ว่ามันเกินความอดทนจังซี่นะ
พังข่อยสิเว้า
เราก็บ่ได้ถึงว่าเอาขันเบี้ยตกยางออกบ่ถึงว่าถึงขั้นไปนอนโรงหมอโรงหมอนะบ่บอสแต่ว่าเราก็
พังข่อยสิเว้าอ้ายคำไผ พังข่อยสิเว้า
บ่ได้ลงมือรุนแรง
พังข่อยสิเว้า
เบิ่งบ่พังค่อยได้
ทาง
แบบแบบนี้แล้วบ่บอส
ได้ยินพังข่อยสิเว้าแน่
บ่มี
เรื่องของเรื่องนะไผผิดไผถูกก็ช่าง
เพิ่นบ่ยอมพังผู้ใดข่อยก็
ขอเพียงแต่เฮา YouTube นี่เอาความถูกต้อง
อย่าพิดกัน แล้ว
แม่น
แล้วก็
ก็อย่าพิดกันเอง
บ่ให้ผิดกันเอง
นี่นี่นี่
เด้อ
บอกให้ให้มานั่งใกล้กันแล้วนะบอ
ข้อยสิได้จบคลิปลงแล้วถ้าเจ้าเคลียร์กันหลัง
อย่าเข้าจบนะ
ให้พ่อน้องแผดมา
ไมค์เด้อ เอาโอเคพี่น้องทีมงานกับเกิดคือกันพี่น้องสิได้จบคลิปจำนี่แหละเด้อพี่
บอกสบายน้ำได้บัดนี้เรามาเลยจังหน่อยเราไปอีกแล้วนี่ มาไหมพ่อน้องแผด
เอา
น้องเด้อ
พอเราทันไปนี่
จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้
จังหน่อยเราไปขายกี่ซี่แล้วนี่ฮะ
ทีมงานของพวกเฮาเนี่ยเด้อพี่น้องที่เฮาก็สู้ซนมานำกันกันหลาย
บอกค่อยไม่ได้ไป
ห้าหลายคนละพี่น้องเอ้ย สิมาผิดกันย้อนเรื่องบ่เข้าใจกันนี่คือสิบ่ผิดดอกพี่น้องเอ้ย
ด้วยคนหนึ่งเขาก็ดีกันล่ะ
โดยโดยโอเคพี่น้องสบายดี ตัดคลิปก็พอลูกแพทย์
อย่ารักหนอ บอกกับสี่คนแพ้
เรื่องหักแพงกันนี่หักแพงกัน แต่ว่า
คืนตีกันก็ตู้ผม
เรื่องเว้าเรื่อง อันนั้นกันเรื่องกระทั่งกระแทกกันนี่มันก็มี
เรื่องแล้วว่า
นั่นแหละคู่ผมเมียว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้ว
ทำไว้ซื่อ
แล้วปืนคุยมาตีจะเป็นแพ้แล้ว พ่อลูกแพ้ เอานี่จักหน่อยถ้าเอาออกได้เพราะว่า อันนั้นเด้
แม่นข่อยก็สิได้ออก
ปลายเพิ่นเคลียร์กันเนาะ
ขอเมื่อข่อยก็ได้
ไม่เอา
ลูกบ่สบายแน่ เบาดีเอ้ย สิได้กลับก่อน
ให้ลูกมาถือกันแบบนี้เนาะ
เมื่อปะ
อืม
ทานมันมะพร้าว
คือเห็นอยู่ซะ ก็เห็นลูกแพทย์อยู่เห็น
มันมะพร้าวเลย
โตอยู่บ่สบายเด้
มาช่วยถ่ายให้เบิ่งจ้ะ
มันมันมันมะพร้าว
ยักแล้วลืมถามเราเลย
ยังยังบ่มา
มาได้
อันนี้กินข้าวต้มพริกกะก้อยอันนี้นะ
เอาให้พ่อน้องแพทย์บอกต่อไปนี่พี่น้อง
อ้าว
เพิ่นมาพอดีแล้วพร้อมกันมานี่
ว่าจะได้ ว่าคำไผ
เอาจะบอกบ่าวเทิดไปแล้วบัดนี้ก็อธิบายบอกเบิดทั้งสองได้
เอ้า พี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องไว้นำ
คันว่าสิบอกกันแต่บ่าวเทิดว่าสบายบ่ได้ยินเหรอเล่าสิ
ทีมงานพี่น้องเอ้ยเนาะ
อาละวาดอีก
อ้ายพี่น้องเอ้ย
ก็บอกแล้วต่อไปว่าให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้
ก็บ่แม่นว่าให้อิหยังดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็บอกเฮาก็เตือนซื่อๆคือเตือนชาวใบเราก็เออพังแน่บ่พังแน่แล้วก็รู้อยู่ว่าเราสติเป็นแนวใด ก็บ่อยากให้เฮ็ดคือบ่เทิดนี่ก็
สติเฮานะเขาได้พัวสองคนแล้วก็เลย
เราเป็นคนสติดีเดะ
ตัดใจไม่ได้เนี่ย
เราเป็นคนดีบ่เทิดก็ดีอยู่
จะกลับไปเอามักแม่หรือจะกลับไปเอามักเถิดเขาก็ยังบู
เรามีความอดทนสูง แต่ก็อยากให้เรา อ่อยเอาเมียเราหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสองคนนี้ฮักแพงกันดี
มันมาบอกแม่นมันก็ตัดใจจะคอยไม่ได้หรอกมันคอยยังเอานะคอยเมื่อฮอดบ้านคอยมันก็ได้แต่งงานกับคอยอีก
อย่าเว้านะ
แม่น
น่ะอย่าเว้าหนาเลย
นั่นแหละ บ่เทิดเราก็บ่บ่ดีใจแล้วจะบอกแต่เรื่องผู้บ่าวเก่า
เอ้ยจะกินเห็นยังขนมผู้บ่าวเก่าเอาให้นี่
<laughs> นี่แหละบ่เทิดนี่เราก็ยังฮักยังแพงเราก็นั่นอยู่ แต่เราเฮ็ด
มันคอยบ่แพงเขาจะพามันกินหรือเปล่า
หั้นเด้เจ้าไปหามาหาสู่บ่เทิดกินบ่กินนี่ ฮะไปขอขนมมาสู่กินบ่
ก็ได้แม่นยังเสื่องมาให้ เสื่องไว้ในตู้เย็นแล้วว่าอย่าบอกยาแก้วเลยกันนะยา
สบาย สบาย บัดนี้น่ะ เจ้าจะทุบอันนั้นอีกเด้อเจ้าจะทุบคู่เด้อ
เออมักไปเลยค่อย
ฉันบ่เทิดเราอันนั้นได้บ่เทิดเราให้ได้
แม่เสื่องไว้ในท้องไว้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 ยาแก้วเห็น ยาแก้วเอาเลย
พี่น้องไอ้พูด พากัน อันนี้เด้เด้ ดีกันเด้เด้
อิ่มแล้วเขากินเขาแล้ว อืมกินนม อืมกินทั้งหมดกินหมด หมดมากินมาอะไร อืมค่อย
หัวบ่เถิด
กินอิ่มแล้วนอนมัน
เออถ้าเจ้าเมื่อยก็นอนพักผ่อนก็ได้
ได้บักหลายบ่บัดนี้
ได้หลายได้เบาลิ
กระตุ้มได้
เบาลิจะกินบ่สบายปัน
มากินได้กินได้
นั่นเด้
เอามาได้ใช่นะไปวัดบ่
เอาเอา
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นหอมแก้มกันแล้วนี่
เออแต่เพิ่นก็แพงกันนั่นแหละ
ตั้งเพิ่น
แพงกันแพงกัน
แม่จกก้นกูกูไปให้จ
นี่ละเอาให้เจ้าเตือนชาวใบพร้อมเตือนเทิดพร้อมกันเด้อวันนี้เด้อ
โน้ย
พอน้องแพทย์เด้อ เจ้าหน่อยผู้หนึงสิน้อยใจเด้
แม่น
พิษหน่อยก็ต้องเตือนพิษหลายก็ต้องเตือน
นอนให้กินเลย
เด้อ
ก็คือสบายนี่เราบ่เฮ็ดแล้วเราว่าเราสิบ่เฮ็ดอีกแล้วเรื่องเงินไทม์ไลน์นี่ก็ได้
ค่อยก่อนค่อยบ่เฮ็ดแล้วดอก
ในบอลรถไหนบ่
มันยัง เบิดแล้ว
มานะเอามาอีกนะ
เบิดแล้ว
เนี่ย
คือสบายนี่ก็ เจ้าจะเฮ็ดให้บ่เทิดให้ได้เด้อ
ไอ้เถิดน้ำไม่ได้อยากให้ค่อยน่ะ
ขนมบ่
มาเทิดจองอัน
เอาไปไปไปปัญหานะ
บ่ได้
โอ้เรื่อยโพดบ่เทิดยกให้เบิดป่านนี้
สุดยอด มาเทิดยกให้เบิด
ไปขายเขาใช้กี่ซีกินนี่
ค่อยไปได้ขายที่สี่ค่อยยังคือเก่าค่อยไปว่าสิไปพาอยู่วัดกับเขาว่าเอา
เออผู้ใดสิเอากี่ซี
บ้านสว่าง ไอ้แม่นบ่ให้ไปไอ้แม่นบอกว่าบ่ไปบ่ไปให้มือ
เออกี่ซีบ่เทิดหามามื้อนั้นบ่บ่เทิด โอ้
มือทำไปขายอยู่บ้านสว่างเนาะเฮาหาไว้หลายๆเนาะ
โอ้ชวนกันไปหาแล้วไปขายแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่บุกเตี้ยเนี่ย
ได้มันอยู่นอกทาง
เหลือเศร้าลืมสากแบตว่ะ
แบตเหลือเช้า
มึกสากแบต
อย่าเว้านะบ่าวบอส แบตในใส่สิเหลือเช้า
มันจะเห็นยังไง
มันสิขอยาสูบ
เป็นไผ
น้องชายมันเถอะ
น้องชาย
เอาเมียอยู่บ้านละเทิงเอาอีเดือนบ้านละเทิง
อ่าเนาะไอ้เทิด เห็นบ่ อารมณ์ดีเลยเด้สบายก็ได้
ดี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 
เถิกให้เทิดตักเตือนเนาะ <laughs> อารมณ์ดีและสบาย
อืม
<laughs> นี่แหละเป็นการหยอกกันที่เฮาบ่ฮู้ภายในของเพิ่นพอแพทย์เลย
วิถีชีวิตไหน
อ่า
แม่น
แมลงคอยเซ็ตเทียนไข่มื้ออื่นซื้อให้คอยพายเนอะก็เซ็ตเทียนไข่ยาวๆโลด
โอ
นอนก็
้
หาแนวปกแหน่อีโมโมก็ได้มันบ่งามนะ
เว้ย
อันนี้ก็บอกผ่าน เอฟ ซี พังนำกันเลยได้เนี่ยเพราะว่าเพิ่นเม้นมาเตือนว่า
นี่
เฮ็ดบ่งาม
โมโม
โอ้
เนาะพ่อแพทย์
แม่นแม่นแม่น
เขาว่าพื้นเสียงแมงตะกี้พ่อน้องแพทย์
เอาได้ไหนเชียงเมียงนะ
เสียงแมงตีอะไร
นอนจับเจียนอนจับเจียนอนจับเจียได้ใช้สิ้นนะนุ่งสิ้นได้ไหม
เสียงแมงตีอะไร
อืม พอรู้ว่า
เออ
นุ่งสิ้นนุ่งสิ้น
เออก็เจ็บ
สินนุ่งแน่
พ่อเขายังนุ่งส่ง
คนนั้นไม่รู้หนัง
เจ็บแข้งพะกวงอันนี้เตะกูเจ็บแข้ง
ห่อยห่อย
คนนั้น
อย่านะ อย่านะจะไปเข้าแข้งกูครั้งนี้อีกเลยว่าเตะมือนั่นครั้งนี้ยังมาพอเตะครั้งนี้อีก เข้าครั้งนี้อีก เบิ่งดูว่ามันกวนตีนหมูนะมากวงเลย
หมูว่าน้ำเย็นไหม
เด้ก็ได้เอาไว้ตั้งกันเลย
เอ้ย
มากวงมาหาแม่จะเข้าครั้งนี้นี่
อ่ะขึ้นว่าแม่บด ขึ้นว่าขึ้นว่า
ว่าแล้วเรานอนละ
นอน
ก็มีแต่แถวจะกลับแล้วบ้านเนี่ย
สิเมื่อไร
แม่นถ้าก็จะกลับแล้วมาเนี่ย
มื้อนี้ให้พ่อแพทย์ชื่อใครมาเด้อไป
เงินมาให้คอยบอกคอยไปซื้อยาสูบนะ พี่ซี่คอยก็ไม่ได้ขาย
ยาละ บ่ให้แล้วมาเนี่ย อ้าว คนมาได้ใช้มาหาไอ้เทิดไอ้เทิด
ใช่
พ่อน้องแพทย์
นี่มาเบิ่งดู
อืม
เพื่อน
เนี่ยมันกินน้ำเย็น
เพื่อน
เออ
ยัง
ว่าจะได้สบายเจ้าห้องข่อยยัง
คอยขอเงินสิให้น้องไส้คอยไปซื้อยาสูบนี่
ให้มันแน่
ยัง
เอาไปให้มันแน่
เอายังยาสูบ
ไปสูบเออ
น้องชายจะบ่ไอ้เทิด
อ่ะ
อืม
ยาสูบคอยไปเห็นเลย
เดี๋ยว
มา
น้องไอ้เทิดมาลิ่นนะไอ้เทิดพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
บ่เห็น
เพิ่นบ่กล้ามา
เป็นญาติเจ้าไปกินบ่ได้บ่ ข้าเจ้าเนาะตายขนาดเนาะ
บ่เห็น เอ็ดยาสูบคอยเหียนะ
แม่
หาเบิ่งไหมคงเสือใช่
เอาบ่บ่เอากล้องข่อยมานี่
ลูกเสื้อห้าไปซักควาไว้นี่นี่
มันยืดยาวพอสมควรแล้วบ่
แม่เนี่ยยาวพอสมควรละข่อยสิได้
มาก่อนนั้นเอามาก่อนนั้น
เดี๋ยวอย่าหยอกคอยหน้า
จบคลิปก่อน
บ้า
เอามาให้เบาลีนี่เด้อ
ตัวนี้บ่
บอกมาก็ได้จ้ะ
แม่น
ลูกเสื้อได้จ้ะ
เอามาเลยเดี๋ยวบอส
อืม
อ้าย
ให้แต่กระไฟนี่
เฮามันได้หลายดิ
เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พอน้องแฝกกับสิต้อง ขอตัวลาไปก่อนจะไดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่บ้านก็มาผ่ากันนี่บ่
โอ้ยพ่อนี่คุณจะไปซื้อใหม่นี่
เอาจังใดก็สู้ๆพี่น้องเนาะฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เคสนี้ก็ถือว่าสุดๆนั่นแหละพอน้องแฝกก็ได้ตั้งกล้องไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางยากอะ
ฮะโอเคพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะนี่ก็น้องอ่าบ่าวเทิดว่าซั่นพี่น้องเนาะมาหาบ่าวเทิดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคพี่น้องก็จะได้กลับเว้นอยู่ดอกพ่อน้องแฝดมานี่ก็ได้เพราะว่าลูกก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้ก็ได้อ้าวสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง